กี่บาทนะครับ
1,200 บาทครับ
ครับคลอดลูกออกมาประมาณตัวเมีย12ตัว
ใช่
ครับอันนี้กี่บ่อพี่
300 กว่าครับ
300กว่าบ่อ10 บ่อแสนแตก100บ่อ
ใช่ครับ คูณเอาเลยครับ
แป้
แต่ลงทุนง่ายครับกำไรงามเลี้ยงง่ายครับ ลูกดก นี่
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับวันนี้ชวนทุกคนมากินหนูกันนะครับไม่ใช่หนูนะฮะหนูที่แบบเนี่ยฮะอันนี้ต่อยอดมาจากรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับอายุน้อยล้านเข้าไปกันที่อุดรครับเพื่อตามหาอาหารในอนาคตครับรายการนี้เขาทุ่มเทนะฮะเขามาอุดรผมกินหนูให้แล้วเดี๋ยวมีให้ดูนะครับรายการอายุน้อยล้านเขากินหนูกันเขาคุยเรื่องหนูกันว่านี่คืออาหารในอนาคตแต่ตอนนี้ฮะถ้าใครอยากจะลงทุนในหนูต้องคุยกับพี่ชายผมคนนี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับ นี่นะครับเขาบอกไว้ว่าเลี้ยงหนูสัตว์อนาคตทำรายได้หลักแสนหลักล้านต่อปีเป็นไปได้จริงไหม
จริงครับผม
ครับอันนี้กี่บ่อพี่
300 กว่าครับ
300กว่าบ่อ 1บ่อ
ครับผม
ลงทุนกี่บาท
สำหรับพ่อแม่พันธุ์ครับผม
ครับกี่บาทนะครับ
1,200 บาท
ครับถ้านึกออกนะฮะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือตัวผู้หนึ่ง
ตัวเมียสอง
ตัวเมียสองครับปั้มกัน1วันกี่วันคลอดลูก
ครับ 23 ถึง 25 วัน
ครับ กี่วันสำหรับลูกหนู1ตัวแล้วออกมาเจริญพันธุ์
45 วัน
45 วันเติมเต็มวัย
นับไปอีก2 เดือน
2 เดือนลงทุนอันนี้1บ่อนะฮะท่อนี้ประมาณ300 บาท
ใช่ครับ
คู่หนึ่งเริ่มต้น
1,200 บาท
1,200 บาท1บ่อสร้างรายได้กี่บาทต่อปี
18,000ครับ
18,000 บาทต่อปี10 บ่อแสนแตก100บ่อ
ใช่ครับ คูณเอาเลยครับ
ล้านแปด
ล้านแปด
มันมีตัวอะไรอยู่ในนี้ หนูก็คืออย่าใส่ถุงมือก่อน
นะ
ใส่ถุงมือก่อนใส่ถุงมือก่อน
<laughs> ครับ
อย่าเพิ่งนะ
เออโยกไปนู่นเนาะ
ตัวนี้ไม่ค่อยเชื่อง
คือมันยังเด็กมันนิ่มนะครับ
ฮะ
กลัวมันแบบ
ด
กัดี
หนูกัดได้ไหม
กัดได้ครับ
เคยโดนกัดหรือเปล่า
เคย
ไหนตรงไหน
ก็ตามมือเนี่ยฮะ
เจ็บไหม
โอ้โหเลือดออกเลย
เลือดออกนี่นะฮะหนูกัดเลือดออก
ใช่ ใช่ครับแรงเขากัดแล้วเขาก็ถีบ
กัดแล้วก็ถีบ
ใช่มันจะแบบกัดถีบแล้วมันก็เนื้อจะฉีก
ครับ วันนี้โดนกัดโชว์หน่อยได้ไหม
โอ้โหไม่โอ้โหไม่
เดี๋ยวว่าเพื่อนๆไม่ได้รู้ว่าโดนกัดเป็นประมาณไหนดีเป็นสิ่งไหน
ครับ
ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ถูกต้องครับ
เพราะว่าปกติหนูมันอยู่ที่นา
ถูกต้องครับ
แล้วพี่อาคมเอาหนูมาเลี้ยงในนี้ได้ยังไงครับ
แนวคิดก็คือจาก เราเป็นลูกชาวนานะครับ พ่อแม่ก็ ฤดูการเกี่ยวข้าวก็ให้กินหนูเหมือนเดิม
ให้กินหนู
ก็ไปดักไปอะไรมาให้กินนี่แหละ
ครับ
เราก็มีแนวความคิดนี่แหละฮะก็เอาสัตว์แถวบ้านครับมาเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับ
ครับ จากหนูนาตอนนี้มาเป็นหนูฟาร์มอีกทีนะครับ1ชุดตัวผู้1ตัวเมีย2ในราคา
ใช่ ใช่ครับ 1,200 บาท
1ครั้งมันผสมพันธุ์ใช้เวลา24วันคลอดลูกออกมาประมาณตัวเมีย12ตัว
ครับ ใช่
ครับนั่นหมายความว่ามี24ตัวคลอดลูกออกมา
อ่าฮะ
และใช้เวลา45วันเจริญพันธุ์
อ่าฮะ
24วันคูณกัน24คูณ24เป็น576นี่576ตัวนะแล้วเป็นตัวผู้อีกไม่รู้อาวุธคูณ2แล้วกันเป็นพันตัว
ใช่ครับ คูณสองแล้วกันใช่ครับ
กี่รอบอะฮะ
6 รอบต่อปี
6 รอบอุ้ยแค่3ตัวนี่กลายเป็นพันตัวเลยป่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหตัวหนึ่งนี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ตัวหนึ่งถ้าเรามาชำแหละก็คือประมาณ2 ตัวโล
2ตัวโล
โลใช่ครับ
1 โลราคา
1 โล250 บาท
250 บาทเอางี้แล้วกันนะฮะเอาง่ายๆ1โล250 บาทไอ้ตัวหนึ่งเนี่ยที่มันวิ่งอยู่เนี่ยตัว 125 ใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณนั้น
ไอ้แต่ละตัวเนี่ยตัว125 ที่พี่มีประมาณกี่ตัว
ครับผม ทั้งหมดเราไม่ได้คำนวณเราคำนวณเป็นกิโล
คำนวณเป็นกิโลทั้งนั้นเลย
ใช่ครับครับผม
ถึงพันตัวป่ะ
ถึงครับ
พันตัวคูณ125 125,000แล้วนะ
ครับ ครับ
ถ้าหมื่นตัวก็1,250,000 หมื่นตัวนี่บอกเลย
ใช่ เหมาะเลย
อ่ะเดี๋ยวขอดู
อ่ะ
ตัวเลย พี่ ใหญ่
ใหญ่ครับอันนี้แค่ตัวเล็กนะครับตัวเล็ก
ใหญ่ นี่ตัวเล็กเหรอ
ใช่ครับนี่
เฮ้ยมันขู่ด้วย
<laughs>
มันร้องอ่ะ
ใช่ครับเขาก็ตกใจของเขา
พี่อาคม
ครับ
จะสอนวิธีจับหนูเอาเริ่มตั้งแต่เกี่ยวแล้วเริ่มตั้งแต่เกี่ยวไงนะ
ครับผม อ่า อ่าเราเกี่ยวเข้ามาเนาะเกี่ยวปุ๊บขึ้นมาเราก็จับหางเขาตรงนี้นะฮะจับ
มีหนึ่งอัน ครับ ฮะ
80% ของหาง
ครับ
ถ้าเขาโยกขึ้นมาเราก็เขย่าเขา
ครับ
เขย่าอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่แหวงกัดเราได้
ครับ ครับ
โอเคลองดูครับ
ครับ
มาที่
ผมเป็นพิธีกรผมต้องจับด้วยเหรอ
จับด้วยครับจับตรงนี้ก็พอครับ เอาอย่าปล่อยเขานะครับ มาใกล้ๆครับมา <laughs> จับตรงนี้
จับคนได้ไหม
ไม่เขาจะแหวงกัดได้ครับ เอาจับดีๆครับแน่นๆ นี่
ปล่อยมือสิปล่อยมือ
โอเค เป็นไง รู้สึกยังไง
อย่าแหยง ก็คือตัวละ125
<laughs>
10ตัวก็ 1,250 20ตัวก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
2,500 บ่อหนึ่งนี่2,500นะฮะ
อ่าฮะ
ทำประมาณ6รอบ
<laughs>
นี่หน้าเหมือนหนูแถวบ้านผมเลยนะเหมือนไหม
เหมือนครับแต่ไม่เหมือน
อ้าว อ่ะยังไงพี่
หนูแถวบ้านจะไม่สะอาดเท่านี้ครับ
ครับ
แต่หนูนี่เรา จะเลี้ยงอย่างดีนะครับ
ครับ
สะอาดแน่นอนเพราะว่าเขานอนบนฟางนะฮะแล้วเขาขับถ่ายอีกที่นึง
ครับ
นะครับแล้วเขาทานอาหารเม็ดนะฮะแล้วก็อ้อยมันนะครับสะอาดแน่นอน
ครับ ครับ ฮะ
อ่า
ก็
อ่า
ทำเป็นอาชีพนะครับ
ครับผม
1ตัว
ลงเลยไหม
ลงเลย
ครับผม
นะฮะสำหรับใครที่รัก สัตว์เลี้ยงน่ารักนี้นะครับ
อ่า
บ่อนี้มี25ตัวนะเข้ามาดูนี่25ตัวโอ้โห
ครับ อ่า
ยัวเยี้ยเลยอะ
เยอะแยะทางนี้ครับผม
ยัวเยี้ยเลยยัวเยี้ยเลยยัวเยี้ยเลย
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ครับมันมาทางนี้แล้ว
เนี่ยยัวเยี้ยเลย อ่ะ
ตัวขีดครับ
ยัวเยี้ยเลย
อ่า
เชิญชวนพวกเราทุกคนก้องสตอรี่มาเลี้ยงหนูทำหากินกัน
เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่แน่นอนนะครับผมลงทุนง่ายครับกำไรงามเลี้ยงง่ายครับลูกดกใช่
ครับ ไม่ต้องใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
จากที่อื่นครับผม
ครับจากที่อื่นเลยไม่มีสารเคมีครับ
ครับ ถูกต้องครับ ลงทุนครั้งเดียวสามารถขยายพ่อแม่พันธุ์ได้เอง
ครับลงทุนครั้งเดียว
นะครับผม ใช่
ไม่ต้องไปซื้อพ่อแม่พันธุ์ที่ไหนมาอื่นอีกครับ
ถูกต้องครับไม่ต้องเอาน้ำเชื้อที่อื่นมาลงนะครับ
นับง่ายๆนะฮะ
อ่า
ตัวหนึ่ง125 บาท
ใช่ครับ
นี่แล้วกันนะเพื่อนๆหลายคนถามแน่เลยบอกว่าอยากเลี้ยงแล้วแหละ
อ่าฮะ
ไม่มีที่ขายทำไง
ขายที่ผมได้
ขายที่พี่ได้
ใช่ครับ
ครับซื้อจากพี่ไปซื้อคืนโลเท่าไหร่
ซื้อคืนโลละ150 บาท
ทำไมถึงรับซื้อคืน
เพราะว่า เกษตรกรส่วนมากครับเขาจะไม่รู้จักการแปรรูปนะฮะ คนเฒ่าคนแก่เขาก็จะไม่รู้จักวิธีแปรรูปยังไงวิธีไปขายยังไงนะฮะเราก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
เราก็ขายในช่องทางออนไลน์ด้วย
ครับ
ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ ช่วยเกษตรกรด้วยช่วยหารายได้ให้เกษตรกร
ครับ
ได้มีอาชีพนะครับเป็นอาชีพเสริมหลังจาก ไปทำไร่ไถนาไปเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ให้อาหารแค่วันละครั้งนะครับแค่นั้นเองนะครับเขาก็จะไม่ร้องกินนะครับไม่ร้องกินเหมือนสัตว์อย่างอื่นนะครับได้ครับก็
ครับ
เราจะให้เวลาไหนก็ได้ให้อาหารแค่นั้นเองนะครับ
ครับ ครับเลี้ยงทางนู้น
นะฮะ
ส่งมาชำแหละทางนี้
ใช่ครับ
ทางนี้ขายให้ด้วย
แต่ฟาร์มที่เราฟาร์มใหญ่ๆที่เป็นลูกฟาร์มใหญ่ๆเราก็ไปสอนวิธีการชำแหละ
ครับ
นะฮะ ชำแหละแล้วเราก็ไปรับชำแหละมาแปรรูปอีกทางหนึ่งใช่ครับ
ครับ ก็คือขายเอง250มีแน่
ใช่ครับ
ถ้าขายไม่ได้ทางนี้150 ครับและนี่นะฮะอาจจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะฮะพี่น้องชาวอีสานนะฮะถ้าคิดถึงรสชาติของหนูที่มาจากนาอร่อยอร่อยเนื้อหวานๆตอนที่เราทำนาตอนนี้หายคิดถึงแล้วส่งไปถึงที่เลยด้วยวิธีการออนไลน์ทั่วประเทศและนี่คือสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะฮะหนูพุกที่เกิดขึ้นที่นี่ครับอุดรธานีจากพี่อาคมครับขอบคุณครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ ออนไลน์ ใช่ครับ ครับผมขอบคุณครับ